สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าววันนี้พบกับปู่ป๋องป้อนข่าวกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มาดูว่าธกส.ได้อัปเดตเตรียมที่จะโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนั่นเองครับสำหรับวันที่ 28 ที่จะถึงนี้นะครับก็มีภาคไหนจังหวัดไหนเดี๋ยวผมก็จะมาบอกให้ฟังนั่นเองครับข้อมูลวันนี้คือข้อมูลณวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 บางจังหวัดขยับมารอโอนเร็วขึ้น อีสานบางจังหวัดต้องรอโอนในวันหลังนั่นเองครับเป็นการโอนรอบแรก เป็นครั้งที่ 1 ใน 5 ครั้งในวันที่ 28 พฤศจิกายนคือพรุ่งนี้นั่นเองครับโดยโอนตรงเข้าบัญชีธกส.ของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแจ้งการปลูกข้าวนาปีปีการผลิต 2566/67 นั่นเองครับ ท่านสามารถกดถอนเงินทาง ATM ได้ทันทีเมื่อเงินโอนเข้านั่นเองครับสำหรับเกษตรกรที่ได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีแล้วไม่สะดวกถอนผ่าน ATM แต่มีความประสงค์จะถอนเงินผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารท่านก็ยังสามารถรอการแจ้งประกาศจัดลำดับคิวรับเงินของท่านด้วยนะครับสำหรับคนที่จะ ถอนจากเคาน์เตอร์ของธกส.นั่นเองครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้แจ้งสาขาธกส.ในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะล่าช้าไปสักนิดหนึ่งช่องทางการตรวจสอบสถานะรอรับสิทธิ์กำลังดำเนินการเพื่อรอการโอนตามนัดหมายนั่นเองครับก็คือสามารถตรวจสอบได้ที่ ตรงนี้เลยนะครับคือเว็บไซต์นี้นั่นเองครับสำหรับโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2566/61 นั่นเองครับในอัตราไร่ละ 1,000 บาทนั่นเองครับเราก็มาดูแผนการโอนเงินในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ว่ามีจังหวัดอะไรบ้างและก็ภาคไหนนั่นเองครับ เราก็มาเริ่มกันที่ภาคเหนือก็จะมีที่เชียงใหม่เชียงรายน่านแพร่ลำปางพะเยาแม่ฮ่องสอนลำพูนพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์พิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์อุทัยธานีและตากนั่นเองครับและก็มาดูที่ภาคอีสานก็จะมีที่จังหวัดหนองบัวลำพูและจังหวัดเลยนั่นเองครับ และก็มาที่ภาคกลางก็คือลพบุรีกับกรุงเทพมหานครนั่นเองครับนี่ก็คืออัปเดตที่จะจ่ายไร่ละ 1,000 บาทต่อ 1 ไร่นั่นเองครับเพราะว่าธกส.ก็จะนำทยอยโอนให้กับพี่น้องในแต่ละภาคใน 5 รอบนี้อย่างแน่นอนนะครับรอบแรกก็คือพรุ่งนี้นั่นเองที่ผมพูดมาข้างต้นนั่นเองครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ